กับสวัสดีท่านผู้ทรงคุณวุฒินะคะ และผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ วันนี้พวกเรา นายจิรพงษ์ทองตัน และนางสาวอมรวดีพีบัตรนะคะ ก็จะมานำเสนองานวิจัยในเรื่องอิทธิพลของการรับรู้ความสามารถของตนเอง ความสามารถในการเผชิญปัญหาและฝ่าฟันอุปสรรคนะคะ ที่มีผลต่อความต้องการพัฒนาตนเองของนักศึกษาระดับปริญญาตรีมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในจังหวัดปทุมธานีค่ะ ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหานะคะ ก็พบว่านะคะในโลกยุคปัจจุบันเนี่ยเข้าสู่ยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ มีการเปลี่ยนแปลงมากมายของตลาดแรงงานนะคะ พบปัญหาว่านะคะ นักศึกษาระดับอุดมศึกษาเนี่ยนะคะมีทักษะที่ไม่ตรงกับความต้องการของตลาดแรงงานทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยหันไปใช้เทคโนโลยีและหุ่นยนต์อัจฉริยะนะคะ ทดแทนแรงงานมนุษย์ในหลากหลายสาขาค่ะ แต่จากการศึกษา ของสมาคมการจัดการธุรกิจแห่งประเทศไทยนะคะ พบว่าตลาดแรงงานของโลกเนี่ยยังจำเป็นที่จะต้องใช้แรงงานมนุษย์อยู่นะคะ เพราะว่าแรงงานมนุษย์เนี่ยนะคะมีทักษะที่ยืดหยุ่นนะคะ แล้วก็บางงานเนี่ยจำเป็นที่จะต้องใช้ทักษะเฉพาะของมนุษย์ เช่น ทักษะมนุษยสัมพันธ์ค่ะ ดังนั้นเนี่ยนะคะจึงมีความจำเป็นที่บัณฑิต ในระดับอุดมศึกษาเนี่ยจำเป็นจะต้องปรับตัวพัฒนาตนเองนะคะ ให้มีทักษะตรงกับความต้องการของตลาดแรงงานค่ะ ซึ่ง ผู้วิจัยนะคะได้ศึกษาปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาตนเองนะคะ และได้เลือกทักษะและได้เลือกปัจจัยดังนี้ค่ะ นั่นคือการรับรู้ความสามารถของตนเองนะคะ และความสามารถในการเผชิญและฝ่าฟันอุปสรรคค่ะ ผู้วิจัยเชื่อว่า สอง ปัจจัยนี้นะคะ มีผลต่อการพัฒนาตนเองค่ะ ซึ่งประโยชน์ที่ได้รับจากการวิจัยนะคะ ก็จะสามารถนำไปใช้ในการ พัฒนาการเรียนการสอนของมหาวิทยาลัยนะคะ แล้วก็การจัดกิจกรรมนะให้กับนักศึกษาเพื่อให้ให้มีการพัฒนาคุณสมบัติของตัวเองเนี่ยค่ะ ให้มีทักษะตรงกับความต้องการของตลาดต่อไปค่ะ วัตถุประสงค์ของการวิจัยนะคะ เพื่อศึกษาระดับการรับรู้ความสามารถของตนเอง ความสามารถในการเผชิญและฝ่าฟันอุปสรรค และระดับความต้องการพัฒนาตนเองของนักศึกษาระดับปริญญาตรีค่ะ สอง เพื่อศึกษาอิทธิพลของปัจจัยส่วนบุคคล การรับรู้ความสามารถของตนเอง ความสามารถในการเผชิญ และฝ่าฟันอุปสรรคที่มีผลต่อ ความต้องการพัฒนาตนเองของนักศึกษาระดับปริญญาตรีค่ะ อันนี้เป็น ปัจจัยที่หนึ่งนะคะตัวแปรต้นนะคะ ตัวแปรอิสระนะคะ นั่นก็คือ หนึ่ง คือการรับรู้ความสามารถของตนเองนะคะ ตามทฤษฎีของคุณอัลเบิร์ตแบนดูล่าค่ะ สอง ความสามารถในการเผชิญและฝ่าฟันอุปสรรคนะคะ จากทฤษฎีของคุณสโลสค่ะ ได้แบ่ง ได้แบ่งความสามารถในการเผชิญและฝ่าอุปสรรคนะคะ ออกเป็นทั้งหมด สี่ ด้าน หนึ่ง คือด้านการควบคุม สอง ด้าน สาเหตุและความรับผิดชอบนะคะ สาม ด้านผลกระทบ และ สี่ ด้านความอดทนค่ะ และตัวแปรตามนะคะ นั่นก็คือตัวแปรความต้องการพัฒนาตนเอง ทฤษฎีของคุณจอห์นอีเลียตและคุณวิลเลียมนะคะ ได้แบ่งนะคะ ด้านความต้องการพัฒนาตนเองออกเป็นสามด้านค่ะ คือด้านความรู้ ด้านทักษะ และด้านเจตคติค่ะ สำหรับตัวแปรปัจจัยที่เป็นปัจจัยส่วนบุคคลนะคะ ก็ได้คัดเลือกมานะทั้งหมด ห้า ตัวแปรค่ะ คือเพศ ชั้นปีที่ศึกษา คณะที่เรียน ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และรายได้ที่ได้รับต่อเดือนค่ะ สมมติฐานของการวิจัยนะคะ สมมติฐานก็คือตัวแปร ตัวแปรปัจจัยส่วนบุคคลนะคะ การรับรู้ความสามารถของตนเอง และความสามารถในการเผชิญและฝ่าฟันอุปสรรคอย่างน้อยหนึ่งตัวแปรสามารถทำนายความต้องการพัฒนาตนเองของนักศึกษาระดับปริญญาตรีได้ค่ะ อันนี้คือกรอบแนวคิดในการวิจัยนะคะ ขอบเขตในการวิจัยประชากรที่ใช้ในการวิจัยครั้งนี้ก็คือนักศึกษาระดับปริญญาตรีมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งจำนวน เจ็ดพันสามร้อยสามสิบเก้า คนนะคะ และกลุ่มตัวอย่างนะคะจำนวนกลุ่มตัวอย่างได้จากการเปิดตาราง Crazy Morgan นะคะ ได้จำนวนกลุ่มตัวอย่างทั้งหมด สามร้อยหกสิบสี่ คนค่ะ จากนั้นใช้วิธีการสุ่มกลุ่มตัวอย่างแบบลำดับชั้นตามอัตราส่วนนะคะ โดยแบ่ง จำนวนกลุ่มตัวอย่างตามคณะนะคะ ดังนี้ค่ะ รวมทั้งหมดแล้วนะคะ จำนวนกลุ่มตัวอย่างทั้งหมด สามร้อยหกสิบสี่ คนค่ะ เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยนะคะ ก็จะเป็นแบบสอบถามมีทั้งหมด สี่ ตอนนะคะ ตอนที่หนึ่งก็จะเป็นปัจจัยส่วนบุคคล ตอนที่สองนะคะ จะเป็นแบบวัดการรับรู้ความสามารถของตนเองนะคะ พัฒนาจากงานวิจัยของคุณสุทัตตา พานิชวัฒนะนะคะ มีข้อคำถามทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ข้อค่ะ ตอนที่สามนะคะ เป็นความแบบสอบถามความสามารถในการเผชิญและฝ่าฟันอุปสรรคนะคะ พัฒนามาจากงานวิจัยของคุณทิติมาชนะวิเศษนะคะ มีจำนวนข้อคำถามทั้งหมด ยี่สิบแปด ข้อค่ะ ตอนที่สี่ เป็นแบบสอบถามความต้องการพัฒนาตนเองนะคะ พัฒนามาจากงานวิจัยของคุณสยามนอิทธิวราพรนะคะ มีข้อคำถามทั้งหมดจำนวน สามสิบสอง ข้อค่ะ เกณฑ์การให้คะแนนเกณฑ์การแปลผลนะคะ ก็จะแบ่งอัตราภาคชั้นนะคะของค่าเฉลี่ยนะออกเป็น สาม ชั้นนะคะ และ แบ่ง กำหนดนะคะ ระดับชั้นออกเป็น สาม ชั้น ดังนี้ค่ะ คือระดับสูง ระดับปานกลาง และระดับต่ำนะคะ และมีช่วงคะแนนนะคะ ดังที่แสดงในตารางค่ะ จากนั้นนะคะไปหาคุณสมบัตินะ หาคุณภาพของแบบสอบถามนะคะ โดยใช้วิธีการหาความตรงเชิงเนื้อหานะคะ โดยให้ผู้เชี่ยวชาญทั้งหมด สาม ท่านนะคะ พิจารณาความเหมาะสมของข้อคำถามนะคะ โดยนะคะ ใช้คำนวณการคำนวณนะคะ หาค่า ไอ โอ ซี ค่ะ มีเกณฑ์ก็คือตั้งเอาไว้ว่านะคะ ข้อคำถามจะต้องมีค่า ไอ โอ ซี มากกว่า ศูนย์จุดห้า คะแนนขึ้นไปนะคะ จึงจะสามารถใช้ในการ ถามใช้ในการใช้ใน แบบสอบถามจริงได้ค่ะ การหาคุณภาพใน ในส่วนที่สองนะคะ คือการหาค่าความเชื่อมั่นหรือ reliability นะคะ ด้วยวิธีการหาค่าสหสัมพันธ์อัลฟานะคะ ค่าขออภัยค่ะ ค่าสัมประสิทธิ์อัลฟานะคะ พบว่ามีค่าความเชื่อมั่นทั้งฉบับเท่ากับจุดแปดเจ็ดหกค่ะ สถิติที่ใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูลมีทั้งเชิงพรรณนาและเชิงอนุมานนะคะสำหรับเชิงอนุมานใช้สถิติการวิเคราะห์ multiple linear regression ค่ะ ผลการวิเคราะห์สถิติเชิงพรรณนานะคะ ก็พบว่ามีเพศมีเพศหญิงนะคะ มากกว่าเพศชายนะคะ แล้วก็พบว่านักศึกษาที่เก็บข้อมูลได้เนี่ยเป็นนักศึกษาชั้นปีที่สี่มากที่สุดนะคะ แล้วก็พบว่านักศึกษามีรายได้นะคะรายรายได้ต่อเดือนเนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่อยู่ที่ สองพัน ถึง แปดพัน บาทค่ะ ผลการวิเคราะห์สถิตินะคะของระดับตัวแปรของระดับตัวแปรนะคะพบว่าตัวแปรการรับรู้ความสามารถของตนเองเนี่ยนะในนักศึกษาเนี่ยนะคะมีระดับอยู่ในระดับสูงนะคะ ความสามารถในการเผชิญและฝ่าฟันอุปสรรคของนักศึกษาเนี่ยโดยรวมอยู่ในระดับสูงนะคะ แล้วก็ในปัจจัยความต้องการพัฒนาตนเองของนักศึกษาเนี่ยพบว่าอยู่ในระดับสูงค่ะ จากนั้นนะคะก็ได้ทำการทดสอบความเป็นอิสระต่อกันของตัวแปรนะคะ โดยใช้วิธีการวิเคราะห์ความสัมพันธ์ correlation นะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหา multicollinearity problem ค่ะ จากการจากนั้นนะคะ วิเคราะห์การถดถอยพหุคูณของตัวแปรนะคะ ก็พบค่านะคะ รายงานตามตารางได้ดังนี้ค่ะ จากการจากการทดสอบสมมติฐานโดยใช้การวิเคราะห์ถดถอยพหุคูณนะคะ พบว่าการรับรู้ความสามารถของตนเอง ความสามารถในการเผชิญและฝ่าฟันอุปสรรคโดยรวมนะคะ การเป็นนักศึกษาคณะวิทยาการจัดการและผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสามารถใช้ทำนายความต้องการพัฒนาตนเองได้อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับจุดศูนย์หนึ่งค่ะ โดยมีค่าสัมประสิทธิ์สหสัมพันธ์พหุคูณเท่ากับจุดหกแปดศูนย์และตัวแปรอิสระนะคะ สามารถทำนายความต้องการพัฒนาตนเองได้ร้อยละ สี่สิบหกจุดสอง ค่ะ และอันนี้คือสมการพยากรณ์ในรูปคะแนนดิบ และสมการพยากรณ์ในรูปของคะแนนมาตรฐานนะคะ ค่ะ จากการอภิปรายผลนะคะ พบว่าการรับรู้ความสามารถของตนเองเนี่ยสามารถใช้ทำนายความต้องการพัฒนาตนเองได้นะคะ ก็เนื่องจากการรับรู้ความสามารถของตนเองเนี่ยนะคะ จะทำให้บุคคลเนี่ยนะคะ รับรู้ว่าตนเองเนี่ยสามารถทำตามเป้าหมายที่ตนเองตั้งไว้ได้ การพัฒนาตนเองก็ถือเป็นเป้าหมายอย่างหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าบุคคลเนี่ยรับรู้ความสามารถของตนเองสูงนะคะ ก็จะมีความต้องการพัฒนาตนเองสูงเช่นเดียวกันค่ะ ใน ปัจจัยที่สองนะคะที่เข้าสมการนะคะก็คือการเป็นนักศึกษาคณะวิทยาการจัดการค่ะก็พบว่านะคะ การเป็น การเป็น นักศึกษาคณะวิทยาการจัดการเนี่ยนะคะ มีอิทธิพลนะคะทำให้ ทำให้นะคะมีการพัฒนาตนเองเนี่ยนะคะที่น้อยลงนะคะ อันนี้น่าจะเป็นมาจากนะคะ ผู้วิจัยเนี่ยได้ไปศึกษานะคะ คะแนนนะความต้องการพัฒนาตนเองในด้านทักษะและด้านเจตคติของนักศึกษาคณะวิทยาการจัดการนะคะพบว่ามีค่าเฉลี่ยเนี่ยน้อยที่สุดเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้วิจัยจึงเสนอว่านะคะทาง มหาวิทยาลัยนะคะควรจัด กิจกรรมนะการการเรียนการสอนและทักและกิจกรรมอื่นๆเนี่ยค่ะให้นักศึกษาคณะวิทยาการจัดการเนี่ยนะคะมีความต้องการในการพัฒนาตนเองนะเพิ่มสูงขึ้นนะคะทีนี้หลังจากที่ได้ไปสัมภาษณ์นักศึกษาวิทยาลัยการจัดการวิทยาการจัดการนะคะก็พบว่าในการเรียนการสอนของคณะนี้เนี่ยค่ะมีการเรียนการสอนที่จะต้องไปลงปฏิบัติหน้าที่ในหน่วยงานต่างๆนะคะทำให้มีเวลาในการพัฒนาตนเองเนี่ย ค่อนข้างน้อยนะคะหลังจากทำงานแล้วกลับมาก็เหนื่อยแล้วนะคะก็เลยมีความต้องการที่จะพัฒนาตนเองน้อยนะคะก็ขอเสนอให้นะคะทางมหาลัยนี้มีการปรับปรุงนะคะมีการพัฒนานะคะ การการทำงานนะคะของนักศึกษาในคณะวิทยาการจัดการค่ะ ต่อมานะคะก็คือความสามารถในการเผชิญและฝ่าฟันอุปสรรค สามารถใช้ทำนายความต้องการพัฒนาตนเองได้นะคะก็ จากงานวิจัยนะคะแล้วก็จากทฤษฎีเนี่ยก็พบว่าหากบุคคลเนี่ยเลือกใช้การเผชิญและฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาที่เหมาะสมนะคะก็จะทำให้นะมีความต้องการที่จะพัฒนาตนเองเพื่อให้บรรลุเป้าหมายได้ค่ะและสุดท้ายก็คือผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนะคะสามารถใช้ทำนายความต้องการพัฒนาตนเองได้นะสำหรับผู้ที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงนะคะก็จะต้องมีการพัฒนาทักษะ ทั้งด้านความรู้นะคะมี การความรับผิดชอบในการศึกษานะมันจำเป็นที่จะต้องนั้นถ้าถ้าหากผู้ที่นะต้องการที่จะ ทำให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของตนเองเนี่ยมีอยู่ในระดับสูงนะคะก็จำเป็นต้องพัฒนาตนเองควบคู่ไปด้วยค่ะจาก ผลการวิจัยนะคะก็ขอจะสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในการปรับ ปรับพัฒนานะคะการเรียนการสอนและกิจกรรมของนักศึกษานะคะให้มีความสามารถในให้มีการรับรู้ความสามารถของตนเองนะคะการเผชิญและฝ่าฟันอุปสรรคและความต้องการพัฒนาตนเองต่อไปค่ะ สำหรับการวิจัยในอนาคตนะคะ ก็มีข้อเสนอแนะดังนี้ค่ะ ก็อาจจะศึกษานะคะ เปรียบเทียบนักศึกษากับมหาวิทยาลัยอื่นนะคะ หรือว่าศึกษาตัวแปรอื่นที่มีผลต่อการพัฒนาตนเองต่อไปค่ะ ยกตัวอย่างเช่น บุคลิกภาพภาพองค์ประกอบ หรือการตั้งเป้าหมายในการเรียนค่ะ สำหรับในวันนี้นะคะ พวกเราก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่รับชมแล้วก็ขออภัยนะคะ ในเรื่องของการอัดวิดีโอนะคะ ด้วยข้อจำกัดนะคะ ที่ทำให้ไม่สามารถที่จะนำเสนอ เป็นเป็นวิดีโอที่เห็นหน้าผู้นำเสนอนะคะ ต้องขออภัยในที่นี้ด้วยค่ะ กราบขอบพระคุณทุกท่านค่ะ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ